Music Arms.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันแล้วกับการรีวิวสินค้าผมเจมส์สิงห์อาร์มจ้ะ
แนทครับ
พี่นายพี่วันนี้เรามาพร้อมกับคนชอบเจ็ดนะ
อ่า
เจ็ดตรงนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือ
ถูหวย
ไม่ใช่ ยังไม่วันที่สิบหกเลยเชียร์
ก็เห็นถูอย่างเงี้ยปึ๊ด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 โอเค
<laughs> ครับผมวันนี้เนี่ยดูหน้าตาน่าจะเพื่อนๆหลายคนน่าจะพอเดาได้แล้ว
อ่า
เพราะกำลังฮิตเลยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคนชอบเจ็ดอ่าคอไม้ roasted maple ดียังไง
อ่า roasted ดีไง
ใช่ก็ต้องมาต้องต้องมาคุยกันสักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ฮิต
มันกำลังมา
กำลังมาเลยกำลังมาเลยไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆก็จะมีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นคอขาวที่ออกสีน้ำตาลชาๆเนี่ยก่อนจะเข้าเรื่องของข้อดีมันคืออะไรก่อนดีกว่า
เท้าความก่อน
ครับ
ที่ผมทราบนะคอ roasted เนี่ย
เท้าเท้าความเหรอพี่
ความ
จ้ะ
ไอ้บ้า
อืม
คือคอ roasted เนี่ยก็มีมาช่วงระยะ ช่วงแบบ หกเจ็ดปีหลังเนี่ยเริ่มจะเห็นหลายๆแบรนด์เนี่ย
ครับ อืม
เริ่มนิยมใช้กันเยอะแล้วแล้วมันก็คือคอ Roasted เนี่ยมันก็คือคอกีตาร์ที่ผ่านกรรมวิธีที่เขาเรียกว่าอบอะด้วยอุณหภูมิที่ไล่ความชื้น
ครับ อื
ทำให้คอ
ม แห้ง
แห้ง
อืมอันนี้มันมีมานานยังพี่หรือว่ามันเพิ่งมีมาเพิ่งปีสองปีหรือยังไง
ส่วนตัวผมเห็นพวกกีตาร์พวกไฮไฮโซทั้งหลายอะเขามีมาเกือบเกือบร่วมๆเกือบเกือบสิบปีแล้ว
อ๋อคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถ roasted เนี่ยมันก็จะอยู่กับพวกอ่ากีตาร์แพงๆ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือมาอยู่ในกีตาร์ที่ราคาถูกแล้วเดี๋ยวนี้เออเริ่มที่ข้อแรกก่อนเลยครับข้อข้อแรกของข้อดีของคอเมเปิล
อ่า ใช่ครับ
roasted เนี่ยก็คือเรื่องของสัมผัสก่อน
ใช่ครับ
เออสัมผัสนี่คือแบบว่าพูดง่ายๆว่าตรงรุ่นสำหรับคนที่ชอบแบบว่าเคลือบซาติน
ก็คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราเล่นกีตาร์ที่เป็นคอเมเปิลใช่ไหมครับมันก็จะเคลือบเงาแบบบางคนไม่ชอบลื่นๆอ่ะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือมันจะเหมือนลดเรื่องของตรงนั้นไปกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยได้เมเปิลแล้วก็เป็นลักษณะแบบเป็นเคลือบด้านซาติน
อืม อืม
สัมผัสเล่นง่ายๆสบายๆเลย
ครับผมมันก็จะมีปัญหากับคนบางบางคนมือเหงื่อเยอะอ่ามือเหงื่อเยอะอาจจะไปเล่นกีตาร์ที่มันแบบลื่นๆมากๆมันอาจจะแบบไม่
ครับ อ่าอาจจะมีแบบขี้ไคลติดบ้างอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นน่ะ ใช่เพราะฉะนั้นน่ะก็มาเป็นอีกเป็นทางเลือกหนึ่ง
อันนี้ก็ลดตรงนั้นไป
ข้อที่สองครับข้อที่สองเลยที่เป็นจุดเด่นที่สำคัญของเขาเลยก็คือเรื่องของน้ำหนัก
อ๋อครับ
น้ำหนักนี่เป็นยังไงบ้างพี่แนท
ก็คือมันไล่ความชื้นออกไปแล้วใช่ไหมครับคือตรงเนี้ยน้ำหนักมันก็จะเบา
ครับ นึกหน้านึกสภาพง่ายๆเคยเคยเคยสะพายกีตาร์ที่คอมันเป็นอย่างนี้ป่ะเวลาแล้วก็คอมันตกอ่ะอ่านั่นแหละคือคอเนี่ยมันมีน้ำหนักมาก
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าตัวไม้เนี่ยยังยังอยู่เหมือนเดิมแหละ
ทำให้อืม
แต่ว่าคือน้ำหนักมันไม่ได้แบบ
เออ
หนักจนแบบทิ้งอะไร เขาเรียกคอตก
คอตกเออ
น้ำหนักอาจจะไม่ได้คอตกอะไรเงี้ยแต่คือแบบเออมันมันมีเรื่องของสัมผัสที่ดีแล้วก็มีน้ำหนักที่แบบพอเหมาะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม ต่อไปข้อที่สามข้อนี้เลยก็จะไม่เหมือนกับข้อที่แล้วพี่
ครับ ครับ
มันจะมาลิงก์กันตรงที่ว่าเมื่อคอ roasted เนี่ยเมื่อก็ทำคอ roasted มาเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคอด้านคือผมเคยได้ยินบางบางตำรานะเขาบอกว่า
ครับ
ไม้ที่เคลือบเงาเนี่ยเสียงก็จะเป็นอีกแบบ
ใช่ครับ
ไม้ที่เคลือบด้านคอเนี่ยนะก็จะเป็นอีกแบบ
ครับ
เพราะว่าเสียงของกีตาร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากคอซะเยอะซึ่ง
ใช่
roasted ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเคลือบ
ครับ
เคลือบด้าน
ด้านเกือบด้าน
เออ น่าจะถูกใจหลายๆคนนะ
ใช่ครับ
นะต่อไปข้อที่สี่ครับข้อที่สี่เลยก็คือเรื่องของเห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องของ
ครับ สี
อ่า
สี roasted เนี่ยค่อนข้างจะเข้มกว่าเมเปิลปกติเพราะว่ามันผ่านการอบ
อืม
ไล่ความชื้นอะไรเนี่ยก็เนี่ยอบอบจนสีเปลี่ยนอ่ะ
อารมณ์อารมณ์เออ ใช่สีเอาไปทางออกทางชาชาครับผมสวยอ่ะ
ใช่ครับ เหมือนเหมือนเมเปิลที่ใช้มานานอ่ะอ่าเหมือนกีตาร์เก่าเก็บ
อืม คือมันความรู้สึกผมมันจะรู้สึกเหมือนประมาณว่าบางคนชอบคอ rosewood บางคนชอบคอเมเปิล
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่างจะเข้มก็ไม่เข้มมันจะขาวก็ไม่ขาวอ่ามันให้ความรู้สึกเป็นอีกแบบอีกอารมณ์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดี
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ละยี่ห้อแล้วอาจจะอบไม่เท่ากันสีอาจจะเข้มไม่เท่ากันอันนี้ก็แล้วแต่จะชอบ
เช่นกัน แล้วแต่ครับไปลองเลือกกันก่อนดีกว่าอันนี้คือสำคัญที่สุดนะจ๊ะอ่ะและต่อไปพี่
ครับผม ครับ
ผ่านมาถึงข้อที่ห้าข้อที่ห้าก็เป็นข้อที่เป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกันคือเรื่องของความแข็งแรงเออคือแข็งแรงยังไงแข็งแรงก็คือหลังจากที่มันผ่านการอบมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันแข็งขึ้นพี่อ่าเหมือนเหล็กร้อนๆตีตียิ่งแน่นนะอันนี้ก็เหมือนว่าจะไปเผาปุ๊บก็มีแบบมีการทำให้มันแน่นขึ้นนะ
ครับ แข็งแรง ซึ่งเนี่ยไอ้เรื่องของคอร์สเนี่ยเกือบทุกยี่ห้อเลยที่ทำออกมาเนี่ยเขาจะต้อง ใส่ใจเรื่องกับ ตรงนี้มากว่าคอของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเกี่ยวกับเรื่อง
เอาง่ายมันทนต่อสภาพอากาศอ่ะ
เออมีผลต่อการบิดตัวน้อยมากไม่ต้องมาขันคอบ่อย
คือคือกีตาร์ครับมันมันมันเป็นอุปกรณ์ที่มันไม่ได้อยู่กับที่อ่ะอ่ามันจะต้องขนไปนู่นไปนี่ซึ่งแค่ออกจากบ้านอากาศก็เปลี่ยนแล้วออกจากห้องนอนห
ๆใช่ ส้ภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
องนอนแย่แอร์เออ คอเนี่ยถ้าเกิดผ่านความร้อนมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ว่าให้กีตาร์คอมันทรงตัว
ใช่ครับ
เจอความร้อนเจออุณหภูมิที่แปรผันอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้มันไม่มีผลกระทบกับมันมาก
ซึ่งตรงเนี้ยคอ roasted ค่อนข้างจะมีผลมากจากตรงนี้เลย
ครับผม ต่อไปข้อที่หกพี่ข้อที่หกก็คือเรื่องของเสียงพี่เรื่องของเสียงนี่เป็นยังไงพี่นะ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นเมเปิลที่มี low ลึกๆอะครับ
ปกติความเข้าใจของผมก่อนนะความเข้าใจของผมผมจะมองว่ากีตาร์ที่เป็นคอเมเปิลแล้วก็ fingerboard ที่เป็นเมเปิลเนี่ย
อืม
จะให้ความรู้สึกเป็นเสียงที่ออกแหลมออกคม
ครับ
อ่าแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความมีเบสที่หัวเข้ามา
เบสมาเพิ่มด้วยแล้วก็แหลมคมเองมันก็ยังอยู่
อืมคือมันจะไม่ใช่อารมณ์ของไม้ rosewood อะถ้า rosewood มันจะมาเป็นอุ่นนะแต่ว่าอันนี้จะมาเป็นแบบอุ่นด้วยแหลมด้วยอ่า
ใช่ครับ อ่า อ่ามีมีประกายที่เพาะแล้วก็ยังมีย่านเบส
ครับ
ที่เยอะกว่าปกติด้วย
อ้วนและแหลม
อ่าใช่
ประมาณนั้นและข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายอันนี้ทุกคนอาจจะมองข้ามไป
อ่า
เรื่องของ
กิน
ขี้มูกไม่ใช่ <laughs> กลิ่นนี่เออกลิ่นมันแบบ
<laughs> กินเนี้ย อืม
อืมกลิ่นไม้อ่ะก็เป็นเอกลักษณ์เขาว่าไงกันบ้างพี่เรื่องกลิ่น
ครับ ก็ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มันอบมามันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีกลิ่นที่เป็นเมเปิลที่ไม่ไม่ปกติอ่ะ
อืม ครับ
อาจจะแบบไม่เหมือนกับเมเปิลที่ไม่ได้อบแล้วก็ในแต่ละแบรนด์ก็กลิ่นไม่เหมือนกันอีก
อืม
ไม่เชื่อก็ลองไปดมกันดู
ครับผมคือคือคนส่วนใหญ่บางทีเขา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 ถ้าคนรักรักกีตาร์เขาชอบดมกันนะ
เออเหมือนบางทีคนบางคนแบบเปิดเปิดกล่องกีตาร์เฮ้ยกลิ่นกีตาร์ตัวนี้หอมกีตาร์โปร่งอะไรอย่างงี้กลิ่นจะเป็นอย่างนั้นกีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้ยี่ห้อนี้มันจะมีกลิ่นของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเหมือนผมอ่ะ ใช่เวลาผมเปิดกล่องมาปุ๊บเฮ้ยอันนี้อันนี้หอมไหมวะเฮ้ยน่ากินเหมือนเลียซะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
ดมดมดม
ดมพอเออ
อันนี้ก็คือหลายๆยี่ห้ออยากให้ไปลองดูอย่าเพิ่งไปซื้อเราเราเลือกเพราะว่าเราไปดม
อ้าวแต่มันก็มันก็เป็นแบบเหมือนกับเป็น character หนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างของ character ของเขาผ่านไปครับสำหรับเจ็ดข้อที่เรารวบรวมมาก็ประมาณนี้ครับคือ
ใช่ครับใช่ ครับ
สรุปก่อนดีกว่าหลังจากที่พูดข้อดีมามากเลยสรุปเลยก็คือ Maple Roasted เนี่ยนะดี ไหมดีแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ character ที่เด่นชัดที่สุดคือเรื่องของ
ใช่ครับ
character ไม่ว่า
เรื่องของเสียงมันแหละ
ครับไม่ว่าจะเป็น character เรื่องของ feel จับ character เรื่องของเสียงนะอะไรก็ตาม
หลักๆเลย
หลักๆเลยแต่จะประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปเปรียบเทียบครับว่า Maple ดี fingerboard ที่เป็นเมเปิลดี fingerboard ที่เป็น rosewood ดีหรือ fingerboard ที่หรือว่าจะต้องเลือกกีตาร์ที่เป็นคอ roasted อย่างเดียวอยู่ที่ชอบใช่อยู่ที่ชอบ
เอาที่เราชอบดีกว่า แล้วก็ไปดมด้วย
เราไปดมเออหรือจะเลียสูตรผมก็ได้ก็แล้วแต่
<laughs> เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงแต่ละแบรนด์กลิ่นไม่เหมือนกันลองดมดูร้าน
เออ
Music Arms มีขายเยอะแยะรสเสร็จ
เออหรือไม่ลองดูลองไปขอเขา Music Arms เปิด Gibson
อ่า
เปิด Ibanez ลองดมดูกลิ่นมันก็จะเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแล้วก็เอาเอา Gusta มาดมด้วย
เออ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผ่านไปครับสำหรับคนชอบเจ็ดคอเมเปิล
อืม
roasted
รสเสร็จครับผม
ครับผมก็หวังว่าใครที่กำลังข้องใจกับตัวนี้อยู่ก็ไปลองไปลองดูครับและคุณจะไม่ผิดหวังเพราะว่า
ครับ
มันอยู่ในกีตาร์ high-end มาก่อนนะจ๊ะ ครับผมสำหรับผมกับพี่แนทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ ดีครับ
Music Arms.